เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับเวลาย่างปลาหมึกไม่ให้ปลาหมึกมันหดมันเหี่ยวจนเกินไปนะมีเพื่อนๆหลายๆท่านย่างปลาหมึกพี่ทำไมมันเหนียวจังเลยนะครับทุกคนฮะผมใช้เทคนิคนี้นะครับคือ1นะทุกคนฟังเลยนะครับลองเอาไปปรับใช้ตามนะครับเน้นไฟแรงนะครับทุกคนสังเกตดูไฟในร้านผมฮะประมาณไม่เกิน3นาทีฮะทุกคนฮะปลาหมึกทุกชิ้นส่วนจะสุกหมดแล้วนะครับ1เน้นใช้ไฟแรงครับ ห้ามใช้ไฟอ่อนนะยิ่งใช้ไฟอ่อนไฟไม่แรงเนี่ยปลาหมึกเราจะเหนียวมันจะหดนะทุกคนนะใช้ไฟแรงเนี่ยเวลาย่างปลาหมึกมันจะเด้งเราย่างแป๊บเดียวนะครับมันสะดุ้งไฟนะครับมันจะโอเคมันจะอร่อยเลยนะครับแต่ย่างไม่เกิน3นาทีนะครับสำหรับร้านผมนะครับเพื่อนๆลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับทุกคนนะเนาะ1ใช้ไฟแรงครับ2อย่าย่างนานจนเกินไปนะครับสำหรับมือใหม่พี่ๆน้องๆทุกท่านเนาะเวลาย่างแล้วชิมดูเนี่ยรู้สึกว่าปลาหมึกมันเหนียวเนี่ยแสดงว่าทุกท่านย่างนานเกินไป แล้วก็ข้อที่2คือย่างไฟอ่อนเกินไปนะครับ พยายามใช้ไฟแรงๆนะครับทุกคนนะใช้ไฟแรงๆแบบที่ท่านเห็นในคลิปนี้เลยนะครับประมาณนี้ก็ได้ทุกคนนะแรงกว่านี้ได้ยิ่งดีนะครับทุกคนนะข้อดีของไฟแรงเนี่ยทุกคนฟังไว้นะครับ1มันปล่อยของได้ง่ายนะครับระบายของได้ง่ายเวลาลูกค้าเรามาลุมซื้อเนี่ยยิ่งไฟแรงเท่าไหร่ปลาหมึกย่างอ่ะแป๊บเดียวปลาหมึกย่างสวยด้วยนะครับถ้าไฟแรงนะครับห้ามใช้ไฟอ่อนย่างปลาหมึกเด็ดขาดนะครับปลาหมึกมันเหี่ยวครับนะอีกอย่างมันเหนียวครับถ้าเราย่างนานเนาะไฟอ่อนเราก็จำเป็นต้องย่างนานนะครับไฟมันไม่แรงนะครับเป็นสาเหตุเดียวนะครับที่ทำให้ปลาหมึกเหนียวนะครับเพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับใช้ไฟแรงฮะอันดับแรกใช้ไฟแรงๆหน่อยไฟประมาณนี้เลยทุกคนเนาะสังเกตดูร้านผมย่างไม่เกิน3นาทีนะทุกคนนะทุกชิ้นส่วนจะเป็นคางเป็นแมงกะพรุนเป็นปีกเป็นหอยเป็นอะไรเนี่ยมันสุกหมดแล้วนะครับเนี่ยครับ ไฟประมาณนี้ฮะทุกคนนะ ครับลองฝึกย่างดูนะครับทุกคนนะเราไม่ลองฝึกเราไม่รู้นะทุกคนเนาะต้องค่อยๆสะสมประสบการณ์ไปครับทุกอย่างมันไม่ยากนะครับเนาะมันไม่ยากครับค่อยๆปรับเทคนิคไปนะทุกคนเนาะเนี่ยครับพลังของไม้10 บาทนะทุกคนนะย่างแป๊บเดียวครับเนี่ยครับแต่ละคนซื้อทีดึงอ่ะทีละ10ไม้5ไม้6ไม้นะครับเนี่ยครับลูกค้าประจำมาซื้อนะครับทุกคนนะถ้าของมาแบบนี้ถ้าเราใช้ไฟอ่อนเนี่ยไม่ทันกินนะไม่มีคนรอครับลูกค้าใจเขาใจเราก็ไม่รอครับโอ้ยมาซื้อปลาหมึกร้านนี้ย่างเป็นชั่วโมงเลยใช้ไฟอ่อนย่างเหนียวด้วยเนาะทุกคนเนาะนะครับเนาะ เนี่ยฮะอย่าย่างอย่าใช้ไฟอ่อนแค่นั้นเองครับใช้ไฟแรงๆแล้วอย่าย่างนานจนเกินไปครับประมาณ 2-3 นาทีนะเพื่อนๆย่างแล้วเอามาชิมกับน้ำจิ้มดูครับรับประกันนะครับปลาหมึกของท่านจะไม่เหนียวนะทุกคนนะมันจะอร่อยพอดีเลยนะครับเนี่ยครับ ที่ปลาหมึกมันเหนียวท่านย่างนานเกินไปแล้วใช้ไฟอ่อนจนเกินไปนะครับลองจับเวลาดูฮะทุกคนนะครับลองจับเวลาดูครับไม่ยากฮะไม่ยากครับ อยากให้พี่ๆน้องๆย่างปลาหมึกได้อร่อยนะทุกคนเนาะถ้าทุกท่านย่างได้แบบนี้มันจะอร่อยเลยนะครับทุกคนนะแต่มือใหม่เราย่างเหนียวไปก็ไม่เป็นไรฮะทุกคนนะเนาะย่างเหนียวบ้างไม่เหนียวบ้างสุกบ้างไม่สุกบ้างไม่เป็นไรฮะเราเพิ่งทำใหม่ฮะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกครับเนาะเราได้ลงมือทดลองเรียนรู้แล้วก็สุดยอดแล้วฮะเนาะทุกคนเนาะถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเนาะได้ลองลงมือย่างลองมือเสียบลองมือกินเองเนี่ยคือสุดยอดที่สุดแล้วนะทุกคนเนาะ แต่เทคนิคของมันคืออย่าใช้ไฟอ่อนนั่นแหละครับใช้ไฟแรงทุกคนดูสิครับแป๊บเดียวนะครับเนี่ยเห็นไหมไอ้ตัวนี้ชุดนี้เพิ่งลงเห็นไหม เนี่ยครับยังไม่ถึง1นาทีเลยพลิกแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกพลิกอีก 2-3 รอบสุกแล้วนะครับเนี่ยครับ นี่ เห็นไหม เนี่ยครับ ถ้าทุกท่านใช้ไฟอ่อนนะระวังเลยนะครับ เหนียวแน่นอนครับปลาหมึกขดด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแค่เหนียวธรรมดานะปลาหมึกขดด้วยนะครับ <laughs> โดยรวมก็แค่นี้นะทุกคนนะอย่าใช้ไฟอ่อนนะครับ ใช้ไฟแรงๆหน่อยนะทุกคนเนาะอีกอย่างคืออย่าย่างนานจนเกินไปนะครับ ต้องฝึกนะครับ ต้องฝึกนะ เวลาย่างมันไม่ยากหรอกฮะเราฝึกย่างเดี๋ยวแป๊บเดียวเราชินมือเราแล้วก็สบายแล้วฮะนะครับปล่อยของได้ไวเนาะทุกคนเนาะนะครับไฟแรงนะทุกคนนะไฟประมาณนี้ทุกคนนะสวยนะครับย่างส่งให้ลูกค้าแป๊บเดียวนะครับ ชุดหนึ่งไม่เกิน3นาทีนะทุกคนเนาะเนี่ยครับเห็นไหมครับประมาณ 3-4 นาทีก็ว่ากันไปเนี่ยมันย่างใหม่ทุกคนนะโอเคนะครับ ทุกท่านนะ